สวัสดีค่ะพบกับฟ้านะคะ ตอนนี้ฟ้าอยู่ที่โครงการสิรัญญาเอเวนิวท่าวุ้งแล้วก็ตรงนี้เลยเป็นบ้านแฝดพรีเมียมนะคะ แปลงที่ สิบสี่ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนี้แน่นอนว่าเรามีความพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้กำลังจะดำเนินการเข้า built-in อ่า built-in ด้านด้านข้างนะแล้วก็ด้านในก็จะเป็นตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็ด้านข้างเรามีเนื้อที่เหลือเยอะมากๆนะคะ เราได้ทำเป็น terrace ตรงนี้เลยนะคะ นี่เราติดตามว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ แล้วก็ปกติเราจะมีต้นไม้ไว้ให้ด้วยเนาะแล้วก็ตรงนี้เราก็ได้ทำ terrace เพิ่มเติมนะคะอ่าแล้วก็เพราะเนื้อที่เราเหลือเยอะมากๆ แล้วก็ด้านในก็มีทั้งหมด สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ด้านในเราเนี่ยได้ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ มีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ด้วย แต่ยังไม่บอกว่ามีอะไรบ้างนะคะ เพราะตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็รอติดตามชมได้เลยว่าด้านในจะมีอะไรบ้าง แล้วก็ด้านนอกจะสวยงามขนาดไหน แล้วก็ตรงนี้เปิดเปิดหน้าต่างนะคะ ก็รับลมเข้าสู่ตัวบ้านได้ดีมากๆ แล้วก็สามารถออกไป เดินเล่นออกไปนั่งชิลๆจิบกาแฟตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วลมดีมากๆ แล้วก็เหมือนทำให้บ้านเนี่ยไม่ไม่แออัดเนาะทำให้บ้านกว้าง เพราะว่าทุกจุดเราเชื่อมต่อกับด้านนอกได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของลานซักล้างอ่าแล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวให้ด้วย แล้วก็สามารถวางเป็น ตรงนี้ก็สามารถวางเป็นโต๊ะทานข้าวได้นะคะ สามถึงสี่ ที่นั่งเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำใต้บันไดของเราค่ะ นี่สามารถติด shower ได้นะคะ เป็นห้องน้ำแบบรับแขกด้านล่างนะคะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวแผนตรงให้ดูตรงนี้อีกรอบนิดนึงนะคะ เห็น terrace ซึ่งแปลงนี้ก็จะมี terrace กว้างกว่าแปลงที่ สิบเจ็ด นะคะ เพราะแปลงที่ สิบเจ็ด เราก็มี terrace เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็คือแบบดูเต็มรูปแบบแล้วก็ ออกมาสวยงามแน่เราติดตามชมนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเออด้านบนกันต่อนะคะ มีทั้งหมด สอง ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำภายในตัวด้วยค่ะ ค่ะนี่เราก็มาถึงด้านบนกันแล้วนะคะ ด้านบนของเราก็สังเกตได้ว่าเราได้ปูเป็นกระเบื้องยางทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเราได้ทำเป็น กระจกนะคะ กระจก temper นะคะกล้องซูมนิดนึงเป็นกระจก temper พิเศษมากๆทำให้บันไดเนี่ยดูโปร่งนะคะ แบบไม่ไม่ทึบแล้วก็ไม่อัดแล้วก็รับกับทางกระจกด้านนู้นนะคะ เป็นกระจกทรงสูงทำให้บ้านแบบเป็นอารมณ์แบบบ้านเดี่ยวเราจริงๆเราเป็นบ้านแฝดพรีเมียมนะคะ แต่ให้อารมณ์บ้านเดี่ยวนี่เลยค่ะให้ให้เห็นแบบแบบนิดนึงนะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เราได้เข้าตกแต่งเรียบร้อยแล้ว ภายในห้องที่หนึ่งของเรานะคะ ก็จะมีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำภายในตัวนะคะ ก็จะมีสุขภัณฑ์มีกระจก temper อ่ามีกระจก temper กั้นให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นในส่วน walk-in closet อ่า walk-in closet แล้วก็เป็นในส่วนของ bedroom ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งกันเลยห้อง master bedroom นะคะ นี่เลยนี่ก็จะเป็นห้อง master bedroom เนี่ยเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของเตียงนอนเนาะสามารถวางได้ ห้าหก ฟุตได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถบิวเป็นตู้ชั้นวางทีวีตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ มี อ่า ตรงนี้ก็สามารถเปิดรับลมได้นะคะ สังเกตได้ว่าเราจะเป็นกระจกไม่ใหญ่มาก เพราะว่าเพิ่มความ private ส่วนตัวให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้ก็เป็น walk-in closet เหมือนเดิม เพราะว่าอยู่ใกล้ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำเราก็จะมีให้ทุกห้องเลยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานน้องก็อาบน้ำสามารถออกมา walk-in closet ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามชมเนาะว่าจะออกมาสวยแล้วก็ terrace ด้านล่างเราเนี่ยจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็พาชมจบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็รอติดตามกันเนาะว่าบ้านแปลงที่ สิบสี่ ของเรานะคะ ที่เอเวนิวท่าวุ้งนะคะ จะสวยงามขนาดไหนรอติดตามชมกันได้เลยค่ะ ราคาก็น่ารักนะคะ ไม่ไม่แรงมาก แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยว่างเพียง สอง ยูนิตสุดท้ายแล้วเท่านั้นนะคะสำหรับบ้านแฝดพรีเมียม ก็สามารถเข้ามาชมแล้วก็เข้ามาจับจองได้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษไหมเดี๋ยวรอติดตามแล้วก็เข้ามารับกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายที่โครงการได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ